ช่วย ทำบุญ
ทำบุญให้พี่เตียง
ให้ผู้นี้แม่นบ่ให้ผู้
ช่วย ให้ผู้นี้
ให้ผู้นี้เพิ่นจัดการ
เท่าใด
1,000ค่ะ
แต่ว่าอันมามอบให้เพิ่นขอบคุณก่อนก็ได้แม่
แม่โทรหา
ครับครับค่อยไปค่อยมาเด้อครับแม่เด้อเดินทางปลอดภัยจ้ะ
จ้าจ้า
ยังเจ็บอยู่บ่
เจ็บอยู่เพราะมันเข่งขันนี้
แต่เก้าก็เจ็บไปสิบ่
เพราะว่าตอนนี้มันยังหลายกว่าเก่าเด้
อ๋อเพิ่นบอกว่าได้ซะ
เพิ่นบอกว่าให้กินกินหมด
เพิ่นบอกว่าสิเจ็บหลายมื้อบ่
เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ได้บอกติ เจ็บเติบเด้อเพิ่นว่าเนาะยิบ มีแต่ กินยาแต่ว่ามันก็ไข้กว่ามือออกมาแรกๆอยู่นะว่า
มื้อแรกอยู่
สบายดีเด้อพี่น้องเอกสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เบอร์สุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ พอดีตื่นมา มี FC เพิ่นมาหาว่าสัตว์พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบอกว่า สิมา หาน้องสิงไซเนาะ เพิ่นฮู้ว่าใกล้สิกลับบ้านแล้วก็เลยมา เพิ่นยังเอาของมาฝากบ่หรือว่า จังใดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าเพิ่นมาแต่ไสมาแต่จังหวัดใดเนาะไป พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน เพิ่นมาแต่ไส เนาะ โต พี่น้องเอ้ย ไสยังบ่เห็นอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยมา นี่บ่จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ย
เมื่อวานเพิ่งออกโรงพยาบาลบอก
ครับผมหักมาปล่อยด้วยยายสูงสักครับผมครับผม <laughs> นั่งก่อนครับนั่งก่อนกำลัง
เดี๋ยวบ่ต้องถ่ายพี่นกเด้อเพิ่นสิ ไล่โรงพยาบาล
เตรียมข้าวของ
จะเอาของไปแจกอยู่เวียงจันทน์น่ะนะแม่เคยเบิ่งเนี่ย
อ๋อผมบ่ได้
เตียงทองเบิ่งในเน็ตนั่นแหม่ว่าเตียงทองชาแนลน่ะนะผู้นี้ติว่า
ครับครับ
เคยเบิ่งอยู่ไปว่าอยู่เวียงจันทน์เอาของไปแจกน่ะนะตามชนบทที่ น่ะนะ
อ๋อ
ที่เพิ่นทุกข์ยากเพิ่นบ่มีนั่นน่ะ
จ้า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 
เอาเลยอ่ะ
เอาให้ไปเลย
นั่งแป๊บนึงก่อนก็ได้เดี๋ยวผมไป
บ่ครับอันหลานนางอยู่ในมันบ่ลงมาหลานสาว
เพิ่นอยู่ในรถ
อ๋อ ยันว่าจะเห็นน้องเพิ่นสิแบบว่าบ่
โอ้ไปเบิ่งดูก็ได้ค่ะ
โอ้เห็นนอนใสๆอยู่เถอะ
แม่นๆๆอยู่ห้องนะครับยาย
ใส่ละไปเบิ่งดู อ๋อ
จ้ะจ้ะ
ใส่ละใส่รองเท้าเข้าไปได้บ่
ไปได้จ้ะได้ ใช่ไหมจ๊ะ
เอามันคือเป็นแบบนี้ฝา
อันพี่นกบ่ได้คืนเวเนาะก็เลยว่าบ่
อ๋อ
คืนเว
อันนี้เนี่ยครับ
โดย
เอาสวัสดีจ้าแม่สวัสดีจ้า อ๋อ <laughs> แม่เพิ่นช่วย ทำบุญ
ทำบุญให้พี่เตียงไว้ช่วยกัน
ให้ผู้นี้เป็นบ่ให้ผู้ให้ผู้นี้ให้ผู้นี้เพิ่นจัดการ
ให้
อ๋อแต่
1,000ค่ะ
นั่งอันนั้น
ว่าอันมามอบให้เพิ่นขอบคุณก่อนก็ได้แม่
แม่โทรหาเธอเธอบ่รับโทรศัพท์
โอ้ ขอโทษหลายๆพอดีกำลังอาบน้ำอยู่
เออ
จ้า
สิจังสละ
ยายมาซอย
แม่เอาของมาให้หลาน
นี่ค่ะ
บ่
เดี๋ยวมาเที่ยวนาพุ่นละค่ะในพระอาทิตย์สอน
เอา
ขอบคุณครับแม่ครับ อ่า
1,000 บาท
เช้าเร็วๆเด้อ
จ้า
นี่ละผู้ประสานบุญน่ะหลานสาวทำงานอยู่โรงพยาบาลเพิ่นเว้าให้
อื
ซอยกันซอย
ฟัง
ม
กัน
ก็เลยมา
ครับครับครับ
รถแม่หาหม่องจอดรถบ่ได้มันแอบ
ที่เดือน
บอกเลยให้เมื่อก่อนมา
อื
แม่ได้วนออกอีกทางหนึ่ง
ม
หมุนออกหาหมุนยาก
แม่จอดรถอยู่ไสครับ อ๋อ
เลยมนออกแม่มันออกประตูทางคนขับบ่ได้
จ้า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 
เรื่องสั่นก็สิออกได้
อ่า
เอาไปให้แม่เนาะนี่นั่นนี่ทานเอาบ่เห็นเพิ่นแล้วแล้วเนาะ
พากันเดินทาง
เห็นไปแล้วขอบคุณ
เห็น
คำ
ครับ
เพิ่นแล้วไปก่อนเด้อนะ
คูณเด้น่ะนะ
พ่อแล้วบ่แม่ซำนี้ก็พ่อแล้วบ่
ค่ะค่ะพอแล้วไปก่อนเด้อ
ให้นั้นคำคูณเด้อนั่นน่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไปแล้วสวัสดีครับหายเร็วๆ
อ่า
เธอค่ะ
มาใหม่พี่มัน
อ่าครับไป
ไปแล้วกลับแล้วสวัสดีครับ
ไปกับสิไปด้วยกันเดี๋ยวส่ง
ใช่
หลานนั่งถาม
หลาน
เอ๊ะ
บ่ลงมันฮ้อน
เอาโม่ซอยขนของออกมา
คือ คือไปไวมาไวแท้บาดอ่ะน้องเมฆมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้สายจวด มาไวไปไว มาพี่ก็ อ่า
หาตัวสิพ่อเนาะ
โอ้หลานอยู่ในรถเบ่อ๋อ ครับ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  อ่า ไปละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โอ้มอดรถไว้บ่หั่นน่ะโอ้จะพอแล้ว ปิดรถไว้พี่น้องเอ้ย ขอนแก่น เนาะ ตัว เอาพี่น้องเอ้ย ครับผม โชคดีนะครับเด้อครับขอบคุณครับแม่ <laughs> ไปพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นก็เอา เงินมาซอยสมทบน้องสิงไส้ 1,000 บาทว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ ซอยผู้ละเล็กผู้ละน้อยช่วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา ไป เดี๋ยวเข้ามาต่อนะพี่แม่พรเพิ่นก็โทร มาหาบ่เตียงเพิ่นเอาไปสั่งมาให้ เอาเครื่องเอาของมาให้อีกแล้วบ่นี่ ของแม่พรเพิ่น นะพี่น้องเนาะ จักมีหยังแน่พี่น้องเอ้ย
ไปเอาของ ไป
<laughs> ไปครับผม
ของ สวัสดีครับ
สวัสดี น้องมิพี่น้องลงมาแล้ว
เป็นไงยังไม่ได้ของดีเลยเที่ยวหน้าเนาะลุงเนาะอยากได้อะไร ถามเธอว่าเธออยากได้อะไรแต่แม่มีเยอะมาก เพราะพ่อเขาจะได้มาตลอด
อ๋อ
ถ้าไม่ใช่นายตำรวจหรือนายทหารก็จะไม่ได้
ครับครับ
ของพวกนี้นะ
ครับครับ
แล้วก็ไม่ใช่แจกจ่ายคนไปทั่ว
ครับครับเดี๋ยวออกมาเบิ่งข้างนอกพี่ก็ได้ครับผม
ไป มา
ทางแม่เพิ่น ไป พี่น้องเนาะ กำลังผมเข้าอาบน้ำเลยเมื่อกี้ก็เลย
อันเดรถจอดหัน
อันนี้บ่แม่
จ้าฮะ
อ๋อ
บออันนี้ของไอ้โม่ตัวอันนี้แม่เปลี่ยนไปให้แล้วแม่เอาถุงผ้ามา
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ถุงเป๋า
ครับครับครับ
น้ำผู้ใดล่ะนั่น
น้ำเพิ่น FC เพิ่นเอามาให้ว่า
โอ้เอาขึ้นรถไปนั่นนะลูกเดี๋ยวอันใดมันบ่ได้ซื้อก็บ่ต้องซื้อ
3 แพ็คครับครับ ครับผม
ของมันแพงเพิ่นเอามาให้เขาก็เก็บใช้รถไปกินบ่จำเป็นต้องซื้อ
ครับผม
ใส่เงินต้องรู้จักประหยัดไอ้เตียงนั่น
ครับผม
ใส่เงินฟุ่มเฟือยอยู่เด้แม่เบิ่ง ต้องประหยัดเด้ลูก บ่เป็นหยังดอกได้หลวงพ่อเงินนำแม่ไปรับรองเลย มีแต่สิดีเลย
<laughs> ครับผม
โอ้ย องค์หนึ่งของแม่นี่เลี่ยมทองให้หลานเอาให้ตอนแต่งงาน ถ้าหลานแม่แต่งงานแม่จะให้คนละองค์คนละองค์แล้วก็เลี่ยมทองพร้อม ตอนคนที่เป็นตำรวจอยู่เมืองเลยแม่ให้องค์นั้นเป็นแสนน่ะ
อื
เลี่ยมทองให้องค์มักใหญ่เพราะว่าเขาเป็นตำรวจเนาะก็เลยให้เขา
ม
ป้องกันตัว โอ้ย
ครับผม
จักพากันเอาไป คนบ่ฮู้จักคุณค่ามันสิบ่ได้
<laughs> ครับผม
<laughs>
มีมาผู้เดียวคือเก่าเนาะ
มาโอ้ยสิมา
ครับผม
บ่มีผู้ใดขับรถให้ได้
ครับผมเก่งเก่งคือเก่าพี่น้อยขับรถมาคนเดียว
จ้ะ สิขับไปสุวรรณเขต
อ๋อ
ไปบ้านโคกใหญ่
ครับยินดียินดีแม่ยินดี <laughs> ยินดีต้อนรับครับผม
มักไปผู้เดียวบ่สมัยแม่ขายรถแม่ไปทั่วทิศทั่วแดน
<laughs> อ๋อ
ขับรถเข้าป่าอ้อยป่าหยังขายรถ10 ล้อโอ้ยไปทั่วทิศทั่วแดนบ่ได้
ครับครับครับ
เกษียณมาแล้วก็พักผ่อนบัดนี้
ถ้าไปก็ต้องระมัดระวังเนาะเพราะว่า
โอ้ยต้องระวังอยู่แล้วเราขับรถบ่ต้องห่วงบ่ค่อยมีหยัง
ครับเพราะว่า กลาง
เพราะว่า
ค่ำกลางคืนก็บ่โอเคปานใด
โอ้ยบ่ขับเลยบ่ขับเลย
ครับผม
แม่สิบ่ขับตอนกลางคืนเด็ดขาดเลย
อื
ไปไสก็สร้างบ่
ม ครับผมครับผม
ขึ้นเขาขึ้นหยังแม่ก็บ่ขับ
อ่า ครับครับเดินทางปลอดภัยครับแม่ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ บ่ได้พอไป เออ
ขอบคุณหลายๆครับผมที่มาหาน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะจ้ะ จ้ะมา
ไป
เที่ยวหน้าก็มาก็สิ
พี่น้องเอ้ย ครับ
<laughs> มาซอยอยู่ดอก
ครับครับ
เอ้า แม่เอารถไฟฟ้ามา <laughs> กุญแจรถไฟฟ้าเอาใส่กระเป๋าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้เนาะเอ้าของอันนั้นตัวนี้ เอาขนมมาให้ไอ้นี่ตัวนี้
อืม
เดี๋ยว เอาตาตา
ลืมบอกไว้นอกก็ได้ยาย
ข้อยสิลืม
ครับครับค่อยไปค่อยมาเด้อครับแม่เด้อเดินทางปลอดภัยจ้ะ
จ้าจ้า จ้าจ้า จ้าจ้า
อ่า
เมื่อกี้จอดนี่ได้มนต์ออก รถมันหลาย
รถหนึ่งลายเนี่ยจักหน่อยเนาะ
เออ
เอา
ถุงเปล่าเอาไปที
อึ๊บ
เมื่อกี้แม่จอดตรงนี้มันบ่มีแม่เลยมนเอาจังไดก็บ่ได้
อ๋อ ระวังได้ไหมมันมีอยู่หั่นคนเคย
จ้า แม่ล่ะเป็นคนจึงออก
ชนเทื่อนึง อ่า
บาเปื้อนเปื้อนเอามาบ่ได้
โอ้ย มันแคบเนาะขึ้นได้บ่แม่
ได้ค่ะเมื่อกี้ก็ออก
ครับผม ครับเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่โอเค โอ้เก่งขนาดเมเพิ่นพี่น้องเนาะ อ่า ขับรถเองตลอดเลย เอานี่ไว้นั่นก่อน อ๋อครับผม <laughs>
ไม่มีที่จอด
เนาะ พื้นที่จำกัดพี่น้องเนาะ
ครับ ได้โทรหาเขาหรือยังเขาโทรมาอย่าง
โทรแล้วครับโทรแล้วครับผม
โทรแล้วเนาะ เมื่อวานก็โทรมาตอนเย็นว่าไม่มีคนโทร
อ๋อครับผมเพิ่งโทร
แกบริจาคกันเยอะไหม
ก็ อีกคนนึงแต่ว่ามันมีสองเบอร์เนาะ
ใช่
ผมโทรอีกสายหนึ่งแล้วเขายังไม่รับน่าจะยังไม่สะดวก
อืม
เดี๋ยวอาจจะโทรหาเขาใหม่
ครับ
เพราะว่าเยอะมาก
ครับ
ก็เลยไม่ทัน
โทร
<laughs> ครับผม
บอกแกอยู่โอ้ยใครโทรมาบ้าง
<laughs>
ใจร้อนนะอยากคุยกับบ่าวเตียง
อ๋อครับผมครับผมขอบคุณครับ <laughs> พี่น้องเนาะ พี่น้องน้องโม
โดย
เป็นอะไร ยังเจ็บอยู่บ่
ยังเจ็บอยู่เพราะมันเข่งผ่ามายิบ
แต่เก้าก็เจ็บไปสิบ่
บ่เพราะว่าตอนนี้มันยิบหลายกว่าแต่เก่าเดะ
อ๋อ ยาอันบ่ได้ยาเพิ่นเอาให้กินเบิดแล้วบ่
ยัง
เพิ่นบอกว่าได้ซะ
เพิ่นบอกว่าให้กินกินหมด
เพิ่นบอกว่าสิเจ็บหลายมื้อบ่
เพิ่นบ่ได้บอก
บ่ได้บอกติ
โดย
เจ็บเติบเด้อพี่น้องเนาะยิบ มีแต่ กินยาแต่ว่ามันก็ไข้กว่ามือออกมาแรกๆอยู่แล้วว่า
แม่นก็ไคกว่ามื้อแรกอยู่
ไข้อยู่เนาะ
โดย
แต่ว่ามันเจ็บแฮงอีหลีก็ ยังทันได้เผายังทันได้กลับเลยกูเข้าไปไหม้แล้ว เหกเพิ่ม
หนักกว่าเก่าบัด
<laughs> นั่นก็ เยอะเนาะพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นเอายาให้กินอยู่เนาะ
โดย
<coughs> บางคนแบบ อาจจะ ถามเพิ่นเพิ่มหรือว่าซื้อยาตัวที่มัน แห้งหั้นนะยาตัวมันแห้งกินยาแก้ปวดที่มันแห้งกว่าเก่า กิน ว่าซั่นเนาะ ก็ <coughs> พังเบิ่งนั่นแหละเอากินมันพอมันปาดใหม่เนาะ ยัง 2-3 มื้อพุ่นละสิไข้นี่
ก็จนแบบว่าผ้ามันยิบละลายพู้นแหล้วจั่งไคเพราะมันเข่งนำผ้าไหมยิบ
เพิ่นใส่ไหมละลายได้บ่
โดย
อ๋อ
แบบมันหลายเกินขนาดเป็นจี้ๆกันอยู่แล้วมันเจ็บ
ครับผม <laughs> โอ้ยเนาะ พอดี เมื่อวานนี่กับพี่น้องเอ้ย น้องโมก็ นอนอยู่ห้องมื้อแล้วบ่
ก็
หรือ
บ่ได้หมดมื้อมีแม่เพิ่นพาไปทำบุญ
ไปไส อืม พอให้น้องโมเพิ่นอยู่ห้องว่า
โดย
ว่านอนพักผ่อนแหละ
ตอนค่ำเพิ่นเลยพาไปทำบุญ
แม่นี่เพิ่นบ่
โดย
อ๋อพาไปทำบุญวัดได้นะ
วัดหนองแวง
วัดหนองแวงสิติ
โดย
ดีแล้วดีแล้วได้ไปทำบุญอันนี้ก็ของฝากเพิ่นบ่
แม่
ปอ
แม่นหมดเลย
มีเมียงแน่นั่นน่ะ
มีเสื้อผ้าเพิ่นฝากเมื่อให้บ่าวบุญสาละวันแล้วก็ขนม และเครื่องของน้องน้ำหวาน
พี่น้องเอ้ย ยังสิเมื่อเบิ่ง ของเสื้อผ้าอยู่ ทางเมื่อพุ่นเพิ่นเอา เสื้อผ้ามาฝากอันนี้ก็ คือเก่าหั่นแหละพี่น้องเนาะ เมื่อรอบนี้ก็คือสิโดนเติบดูของน้องโมนั่นวันที่3บ่
โดยที่สามแต่เราต้องมาวันที่สอง
ที่2ติ
โดย
ยังอีกบ่ได้ฮอดใช่พี่น้อง ประมาณ10มื้อบ่9มื้อ10มื้อได้นี่ก็ได้ มาบัดนี้น่ะเพิ่นว่าให้มาในใดก็
เพิ่นบ่ได้เว้าว่ามาหยังเพิ่นมีแต่นัดซื่อ
บ่ง่ายเนาะ คิดว่ามันสินั่นอยู่เลยพี่น้องเอ้ย คิดว่ามารอบนี้ถอนฟันมาหยังเนี่ย ผ่าตัดแล้วเพิ่นก็สิบอกว่าต้องมา ต้อง ได้ใส่ฟอกใส่ฟันนี่ท่านได้ว่าเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ก็เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ่ง่ายเนาะลบไปลบมาอยู่ มันบ่คือ ผ่าตัดแนวอื่นนะยกตัวอย่างผ่าตัด ใส่ติ่งหรือผ่าตัดนู่นเนี่ยมันเศร้าแล้วก็หายเลยนะ แต่อันนี้มันเป็นตกแต่งเลยนะพี่น้องเอ้ยอันนี้เศร้าแล้วก็มันตกแต่งเป็นศัลยกรรมไปเลยเนาะ มันก็สิ ช้าหน่อยจักหน่อย
ก็แตกต่างกันหลายก็ยกตัวอย่างคือเรากับชาวนา
แม่น
ชาวนาผ่าตัดนำหลังเพิ่นบ่ได้เที่ยวขนาด
แล้วเลยละ
โดย
น้องนานะ
เราเลยผ่าตัดก่อนเข้าปีแล้ว
เพราะ
เที่ยวอยู่
ว่าคือน้องนานี่มาเช็ค เบิ่งว่ามันโอเคแผลผ่าตัดมันบ่มีติดเชื้อมันมีหยังคือเศร้าแหละเศร้าแล้วก็แล้วเลยพี่น้องก็บ่ได้มีหยังเพราะว่าประมาณ คือมันตกแต่งบ่ได้เลยเด้
โดย
สิไปแต่งตาใช่ก็บ่ได้ <laughs> น้องโม มันแต่งได้เด้พี่น้องช่วงนี้น่ะมันใส่ฟันใส่แข้ว ใส่รากฟันเทียมรากฟันปลอมอิหยังก็ได้เบิด แต่ว่าทางน้องนานี่คือปิดและจบ นะตอนเพิ่นบอกเพิ่นผ่าเตรียมผ่าตัดเพิ่นก็ บอกอยู่ว่า ต้องเสียตาเนาะแต่ก็เราก็ยอมดีกว่าตายเราพี่น้องก็ ยอมให้เพิ่นผ่านั่นแหละจึงเซามาให้ทุกมื้อนี้ น้องโมนี่ก็เสียแข้วพี่น้องเนาะ ออกไปเลย อ๋อฮะ ออกเบิดเลย
เสียคนละอย่าง
เสียแข้ว เสียกราม ออกทิ่ม แผลนี่ได้ใช่น้องโม ขอโทษด้วยพี่น้อง
โดย
มันก็หุ่มมาอยู่บ่
ก็
หรือว่าโกนคือเก่า
นี่แหละคือเก่ามันแหละ ก็เสียเส้นคือเก่าหั้นแหละ
เสียเส้น
โดย
น้องโมใส่ยาเสียเส้น โอ้ย นี่เราเว้าเองนะพี่น้องมันบ่เตียงเว้าใช่น้องเพิ่นได้เนาะ
เว้าตามความจริง
เสียเส้นก็คือตัดเส้นมานะ
แม่น
ตัดเส้นเลือดมาใช้นี้ แล้วก็ตัดเส้นเอ็นก็เอิ้นหยังกระดูกอ่อนบ่
โดย
นะมาตาบชนิด นี่เนาะ แบบนี้มันก็เลย เสียมันก็เลยมันก็บ่สมบูรณ์นั่นแหละ
แม่นมันก็บ่คือเก่าหั้นแหละ
เนาะ มันบ่คือเก่าเวลาเฮาย่างเวลานั้นลางเทื่อบาดอยากล้มก็ล้มบ่
ย่างเวลา โดยอยากล้มก็ล้ม
ตายระวังแน่เนาะ
ถ้าอยากล้มก็แบบบ่ทันตั้งตัวเลย
แบบอ่อนแวดเดียวเลยติ
แม่น ถ้าเรา บัดอยากล้มนี่เรามันอันนั้นไว้บ่ทัน
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย มาพี่น้องเอ้ยเฮาก็ จบคลิปก่อนบัดนี้แล้วก็ สิพาเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิออกเดินทางเก็บเครื่องเก็บของเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ถือว่า มาถามข่าวเรื่องน้องโม อัปเดตเรื่องน้องโมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เจอกันเบิดมื้อ เพราะเฮาก็ไปโรงพยาบาลพุ่นแหละ กำลังว่าสิรอว่าเพิ่นช่วงสิผ่าตัดผ่าหยังแล้วเพิ่นว่าให้กลับบ้านก่อนก็กลับก่อน พี่น้องนี่เนาะ <coughs> เอ้ามีแต่ว่าทั้งบ่เตียงก็ สิขึ้นไปเก็บเครื่องเก็บของกันท่านได้เก็บซั่นไปพี่น้องเนาะเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็สิพากันกลับพี่น้องเอ้ย พี่น้องโมก็โอเคไปแล้วเนาะเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ยอาจะได้ก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเอาเงินมาซอยน้องสิงไซ 1,000 บาทเนาะขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอยู่จะได้ความไข้อยู่จะมีเด้อแม่เด้อ ซอยกันผู้ละเล็กผู้ละน้อยเนาะ เอาสำหรับวันนี้ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนอีกจักหน่อยเดินทางเนาะสบายดีพี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ